วันอังคารที่ 29 ตุลาคม 2567 เวลา 8:30 น.เป็นต้นไป นายรัฐศาสตร์ ชิดชู รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ การรณรงค์ความปลอดภัยทางถนน เพื่อลดอุบัติเหตุทางข้าม ณ บริเวณหน้าโรงเรียนหนองบัวเงิน หมู่ที่ 12 ตำบลสระไข่ อำเภอสระไข่ จังหวัดหนองคาย โดยโครงการนี้มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อสร้างจิตสำนึกและความตระหนักด้านความปลอดภัยทางถนนให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนและผู้ใช้ทางข้าม เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุและความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นในบริเวณดังกล่าว ในงานนี้มีนางสาวกนิดา ทัศนียวนิชหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองคาย และคณะกรรมการศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนจังหวัดหนองคายเข้าร่วมงาน โดยมีหน่วยงานสำคัญร่วมสนับสนุนได้แก่สำนักงานขนส่งจังหวัดหนองคาย และแขวงการทางจังหวัดหนองคาย ซึ่งได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมมาตรการและร่วมมือเพื่อให้ถนนในจังหวัดปลอดภัยยิ่งขึ้น นายทวีปไทยสวี นายอำเภอสระไข่ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอำเภอสระไข่ได้กล่าวรายงานถึงความสำคัญในการรณรงค์ครั้งนี้ที่มุ่งเน้นการปลุกจิตสำนึกด้านวินัยจราจรของประชาชนผู้ใช้ถนน โดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชนและหน้าโรงเรียน ซึ่งมีความเสี่ยงจากการขับขี่ที่อาจไม่มีวินัยและฝ่าฝืนกฎจราจร ภายในงานครั้งนี้มีกิจกรรมจิตอาสาทาสีถนนทางข้ามเพื่อชะลอความเร็วของรถที่วิ่งผ่านไปมา โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก เช่น พันตำรวจโทธนาตรีศรีลุนช่าง รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสภ.สระไข่หัวหน้าส่วนราชการอำเภอสระไข่คณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอำเภอสระไข่นายสมนึกรัตนคุณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระไข่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารและพนักงานจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนจิตอาสาในอำเภอสระไข่กว่า 100 คน กิจกรรมครั้งนี้เป็นความร่วมมือที่เข้มแข็งระหว่างหน่วยงานราชการในจังหวัดหนองคาย และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงประชาชน โดยมุ่งหวังที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการขับขี่ที่มีวินัยมากขึ้น เพื่อให้ชุมชนในพื้นที่อำเภอสระไข่และจังหวัดหนองคายปลอดภัยยิ่งขึ้น และลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงในเขตทางข้ามชุมชน อุทัยดอกไม้สักไข่ .com รายงาน สักไข่เมืองน่าอยู่ประตูสู่หนองคาย นบไหว้พระศรีอาน ข้าวสารหอมมะลิชั้นดี มีหลวงพ่อใหญ่คู่เมือง ลื่อเลืองคุณธรรม สนับสนุนข่าวโดยหจก.ราชามุ้งจีบ มุ้งจีบ มุ้งม้วน มุ้งลวด รางวัลระดับอาเซียน บริหารงานโดยคุณวีรยุทธ์ลูกอิน โทร 081-172-0320 เกิดที่สตูดิโอ รับผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ครบวงจร โทร 098 569 0026